นี่นี่วันนี้เป็นเรื่องของโต๊ะอะนะ ตึงตึงโต๊ะ ตึงตึงโต๊ะ โต๊ะตัวนี้อยู่กันมาตั้งนานอยู่กันมาตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลใครเห็นก็จำได้โดยเฉพาะผู้ติดตาม ต้องจำได้สิครับ เพราะใช้ผมทุกงานเลย ต้มผัดแกงทอด หอมอร่อยในพริบตา
ไม่ใช่ป๊าป๊ามันผิดโฆษณา
อ่ะงั้นดูที่เราใช้มันทำอะไรบ้าง ทำการบ้านก็เคยนะ หลักๆก็ทำอาหารน่ะ ทดลองวิทยาศาสตร์ก็มี บางทีก็เล่นกับกิ้งก่าน่ะ เออ ว่าไปก็ใช้มันทำทุกอย่างจริงๆนะเนี่ย ทั้งเปิดทั้งเปื้อน เชื้อโรคจะมาเยือน
ป๊าป๊าเขาก็ป่วยยังเนี่ย งั้นถึงเวลาต้องทำความสะอาดคอปเตอร์ต้องใช้แอลกอฮอล์อะ
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันด่าง
งั้นมาทางนี้มาม้ามีวิธี Organic Baby Accessory Cleanser เช็ดแล้วสะอาดเวอร์ ถึงเผลอเอาเข้าปากก็ไม่ต้องคิดมาก มีส่วนผสมจากเอนไซม์ผลไม้ แค่ฉีดแล้วเช็ด
เอายาเช็ดหน้าหมอหมา
อันนี้เอาไว้เช็ด Organic Baby Wet ไว้ สะอาดอ่อนโยนเช็ดผิวก็ได้
สะอาดคูณสองคูณสองสะอาดคูณสองคูณสอง
เชื้อโรคคราบฝุ่นจัดการได้ด้วย
น้ำมุน
สะอาดปลอดภัยมั่นใจเราใช้
น้ำมุนหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเยอะตัวแทนอีกมากมายนะครับ